สดชื่นไปด้วยกันตอนเช้าที่พิษณุโลก ขอ แอบดูความสวยงามก่อนนะ กินไส้อั่วกันแต่เช้าเลย ไปครับ <coughs> ไปวิ่งในเมืองพิษณุโลกกัน นี่วิ่งเลียบแม่น้ำน่านเลยนะ อันนี้ประมาณ 6:15 น.พระท่านออกมาบิณฑบาตพอดีเลยตอนเช้า นี่อยู่ติดกับก๋วยเตี๋ยวห้อยขาด้วย เดี๋ยวกลับมากินกันเนาะ ที่นี่เขาทำ เลนวิ่งดีนะครับ เลนวิ่งเลนจักรยาน อยู่เลียบแม่น้ำน่านเลย เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ แปลกนะ แม่น้ำน่านทำไมน้ำไม่เยอะล่ะ เห็นช่วงนี้น้ำมันเยอะกันทั่ว เขตภาคกลางภาคเหนืออะไรนี่นะ แต่ก็ดีละน้ำจะได้ไม่ท่วม ชาวบ้านจะได้ไม่ลำบาก ไปวิ่งกันต่อ เดี๋ยวไปอีกนิดนึงก็ถึงวัดแล้ว วัดพระพุทธชินราชนะครับ พระท่านสวยมากเลย เดี๋ยวเราวิ่งเสร็จเราจะมาไหว้ท่านอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ขอ แอบดูความสวยงามก่อนนะ นะครับ ไปวิ่งต่อ ถ้าใครเคยมาจะรู้ว่า วันนี้ติดกับแยกพอดีเลย แล้วก็มีสะพานข้าม แม่น้ำน่านตรงนี้ เดี๋ยวเราต้อง ข้ามสะพานกัน เอ๊ะหรือลอดใต้สะพานดีหนอ เดี๋ยวดูก่อนนะ มีทางไหม น่าจะมีทางวิ่งลอดสะพานได้นะ เอ๊ะ ปลอดภัยไหมเนาะ เอานะ ไป มืดไปนิดนึงนะ แต่เช้าๆคงไม่น่ามีอะไร อ่ะแถมดู นั่นศาลจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็แม่น้ำน่าน เดี๋ยวเราลองข้ามไปฝั่งนู้นแล้วลองไปวิ่งดู น่าสนใจเช้าๆยังไม่มีแดด อ่ะ เดี๋ยวไปฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะ ทางนู้นเดี๋ยวค่อยขากลับ โอ้นี่วัดอะไรเนี่ย เจดีย์วัดอะไรก็ไม่รู้นะ สวยดีเหมือนกัน การวิ่งยามเช้า ในเมือง โดยเฉพาะเมืองต่างจังหวัดเนี่ย มันก็ดีนะครับ อ๋อนี่ไงวัดราชบูรณะ โอ้ มันจะมีพระสวยด้วยฮะ ขอโฉบเข้าไปดูนิดนึง วัดราชบูรณะนะ นี่ครับ ตรงนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนท่านกำลังจะทำพิธี พอดีเลยอ่ะ โอ้โห สวยงามอยู่นะสวยงามอยู่ ไม่รู้ท่านจะไป ประดิษฐานที่ไหน โอเคไปต่อครับ ตรงนี้มีทางลงไปวิ่งเลียดน้ำ รออะไรล่ะครับ อุ้ย จัดไป แอบดูน้ำหน่อย ยังเหลืออีกเยอะยังเหลืออีกหลายขั้น เปลี่ยนแผนเล็กน้อย เจอน้องหมาอยู่ในระยะ ไม่ค่อยเป็นมิตร ขอถอยจ้ะ วิ่งย้อนตะวันวิ่งย้อนตะวัน แสงแดดยามเช้า สดใสดี แต่อย่าสายกว่านี้นะมันจะร้อน เจอลูกพี่ต้องทำความเคารพหน่อย ลูกพี่ไปนะ ไปต่อได้ ก็ ร้านนี้น่าสนใจฮะ กินไส้อั่วกันแต่เช้าเลย โอ้โหหอมมากอ่ะโอ้โหจะรอดไปเนี่ย โดยเฉพาะในเมืองที่เราไม่รู้จัก คือ เราก็จะเจออะไรที่มันดูน่าสนใจไปหมด อยากชวนให้แวะตลอด ก็สปีดก็จะ ต่ำเตี้ยเรี่ยดินหน่อยนะครับ ไปกัน นี่ก็ มาเจอ ปิ้งนมสด หอม หอมอีกแล้ว จะรอดไหมจะรอดไหม อะไรเนี่ย Finally Coffee Co Coffee and Bakery ดู Look and Feel นี่ เหมือนยุโรป มาอยู่ที่ พิษโลก มาสิ ดูสิมีเมล็ดกาแฟขายไหม เรากำลังตามหาอยู่ มีเพียบเลยไม่ใช่แค่มี มาแน่มาแน่ ไปไม่ถึงเป้าหมาย ด่านหน้าเรามีหมาอยู่ฝูงหนึ่ง อาจจะต้องขอตัวนะครับ มาได้แค่ระหว่างทาง อันนี้อะไรนะน่านน้ำ ดูมี หอคอย เหมือนหนัง เหมือนในหนัง ดิสนีย์อารมณ์ประมาณนั้น ตอนนี้ก็ดู นิ่งๆดีนะแม่น้ำน่านแต่จริงๆก็ดูชัดๆนี่มันไหล แรงพอสมควร ธรรมชาติดีนะครับ ไหนขอ แชร์ภาพสักรูปนะก่อนวิ่งกลับ มาได้ประมาณ3 โลพอดีครับ ก็เป็นอันสิ้นสุด end of the running way นะ แบบไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่แต่ก็เอาละ ขอปลอดภัยไว้ก่อน มีกองทัพน้องหมาเราก็ถอยนะจ๊ะ ยิ่งเป็นถิ่นไม่คุ้นด้วยละอย่าเสี่ยงดีฝ่า ก็ไม่เป็นไรได้มา3 โลเดี๋ยววิ่งกลับอีก3 โล กระนุ้งกระนิ้งไปโอเคครับกลับละ ไหนๆก็ ไหนๆละ ไม่ได้วิ่งไปต่อก็ ขออ้อมนิดนึงแล้วกันนะ ตามภาษา นี่ถนนสุรศรี หัวมุมก็เป็นร้าน เนี่ยโอ้ร้านกาแฟโอ้โหนี่เขาแต่งธีมไอ้นี่ด้วยนะ มีอยากย้ายเนี่ย ธีมอะไรนะธีมฮาโลวีน คืนนี้พอดี นี่แล้วอะไรเนี่ย มี street art แบบนี้ด้วยเว้ยเฮ้ยมัน หรือมันคือการประกาศคนหายเนี่ย ฮะ นี่อะไรเนี่ย อ่ะเอาวะไป cityrun บุกเข้าเมืองซะเลย มี กุ้งเผากรุงหน้านะครับ กรุงหน้าด้วย โอเค โอ้จะฝ่าตลาดเลยดีไหมเดี๋ยวไม่ได้ออก เดี๋ยวของกินเยอะไป <laughs> มาทางนี้ก็ได้ ยอม ไปสี่แยกไฟแดงก็แล้วกันนะ เจอถนน ตัดขนานกับเส้นที่เลียบแม่น้ำละ ก็ เลี้ยวแต่เลี้ยว เลี้ยวแล้วก็วิ่งกลับ เส้นนี้ไม่น่ามีอะไรมากนะ แต่ว่าดูเหมือนข้างหน้าก็มีของขายอยู่นิดนึง อาจจะพอได้กลิ่นนิดๆอ่ะไปวิ่งต่อ นี่อะไรเนี่ย วิ่งวิ่งอยู่ กลายเป็นมาถึงญี่ปุ่นซะอย่างนั้น โอ้โห ได้ไงเนี่ย เป็นร้านไหนไม่รู้ ก็ พอได้อยู่พอได้อยู่ City Run ไปต่อครับ การวิ่ง City Run ก็ อาจจะต้องระวังพื้นหน่อยนะครับ พื้นมันก็จะ หลากหลายแบบหน่อย เผลอๆอาจจะมีพื้นเนี่ยลื่นๆเหมือนกัน ก็ต้องระวังนิดนึง อ้าว ซะงั้น เจอหอนาฬิกาซะอย่างนั้น อ๋อ ไปถ่ายรูปกับหอนาฬิกา ขอรูปวิ่ง หน้าหอนาฬิกาสักรูปแล้วกันเนาะ น่าจะแจ่ม โอ้โห แจ่มเลยแจ่ม City Run พลิกโลกพลิกโลก ก็สนุกดีนะ มีร้านอะไรอีกไหมเนี่ย โอ้ถนนใหญ่เลย อะไรเนี่ยซัมบ้าคอมมูนิตี้ นี่ไงสะพาน ที่สองอ๋อที่มาเดี๋ยวไปกลับไปวิ่ง เลียบน้ำกันละ ไปครับ ที่เราข้ามไปข้ามมาแล้วเจอน้องหมา ชุดแรกไง แล้วเราก็ ถอดใจ มีศาลา สวนสาธารณะสาธารณะ ย่อมๆด้วย ฟ้าสวยนะครับฟ้าสวย กำลังงามเลย ว่าแต่เราข้ามไปวิ่งฝั่งนู้นดีไหมเนี่ย เราจะวิ่งฝั่งเดิม ต้นไม้ต้นนี้แปลกฮะ มีคนเอาทองมาล้อมด้วย นะ แปลกดี เป็นศิลปะ ประจำท้องถิ่นแบบแปลกๆใหม่ๆดีครับ ดีนะดีนะ ก็มีความอาร์ตนะใช้ได้ ไปตัดสินใจก่อน จะข้ามฟากหรือฟากนี้ดี เฮ้ยเครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้ว ไม่มีกลับทางเดิมหรอกนี่เลยครับ วิ่งข้ามสะพาน ข้ามน้ำ ไปฝั่งนู้นนั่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 น จะได้มี วิวอีกแบบหนึ่ง คนวิ่งเพียบเลย สวัสดีครับ อะไรเนี่ย เจอเจ้าถิ่นก็ต้องทำความเคารพสวัสดีครับสวัสดีครับ เจออีกท่านหนึ่งก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราไม่ยุ่งกันนะครับ โอ้มี street art ครับ ตัดสินใจถูก มาฝั่งนี้ วิว เขาจัด ภูมิทัศน์ดีอ่ะ นะมีต้นไม้ด้วย มีจุดให้ถ่ายรูป เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ไปครับไปต่อ นี่สะพานอันนี้ ไป โอ้ ความรกที่สวยงาม ความรกที่สวยงาม ขอเก็บภาพความรกที่สวยงามหน่อย ชอบอะไรแบบนี้ชอบ เนี่ยแดดยังไม่แรง พระอาทิตย์ยังไม่ล้นขอบต้นไม้ฝั่งนู้น เราก็วิ่งสบายสิ แจ๋วเลย โอ้นี่อาคารอะไรอีกข้างหน้าเดี๋ยวไปดูกัน มันคือโรงแรม วังจันทร์ริเวอร์วิว ไม่รู้ยังเปิดหรือเปล่า แต่ว่า ดูอลังมากเลย โหแล้วเพิ่งเห็นตอนนี้ฟ้าสวยมากเลยอ่ะ โอ้โหฟ้ายามเช้าพิษณุโลก สวยมาก คุ้มค่าการตื่นมา โอ้โห สุดๆสุดๆเดี๋ยวต้องเก็บภาพอีกหน่อยละ เห็นละเห็นละเห็นละ เห็นจุดตั้งกล้องที่จะได้ภาพสวยๆละ นี่มีน้องหมาอุปสรรคสวัสดีครับสวัสดีครับ เราไม่เล่นกันนะเราไม่เล่นกันนะ มาริมถนนวิ่งริมถนน ไม่ใช่สิถนนริมน้ำ อีกฟากหนึ่งตรงข้ามกับฟากวัด อันนี้ค่อยดูสะอาดสะอ้าน น่าวิ่งหน่อย แล้วก็ท้องฟ้ากำลังสวย แต่แดดยังไม่มาโชคดีแต่ ก็ มารับอากาศเช้ากันนะครับ ทุกคน สดชื่นไปด้วยกันตอนเช้า ที่พิษณุโลก หวังว่าคลิปนี้จะมีคนดู ถึง เท่าไหร่ดีอะ100ดีไหม <laughs> เคยทำคลิปที่ ไป อะไรนะ สวนเบญจกิติโอ้โห คนดูเป็นหมื่น มีอยู่คลิปเดียว คลิปอื่นไม่มีคนดูเลย <laughs> แต่ว่า อยากให้สัมผัสนะ บรรยากาศผมว่าดีอะ แต่ว่าคงไม่มีใครมาเสิร์ชแล้วนะว่า วิ่ง พิษณุโลกวิ่งไหนดี